สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟิโบ9นะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตกราฟ Bitcoin แล้วก็ Ethereum นะครับ แล้วก็ OP Solana อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นกราฟหลักเลยนะครับที่ ลุยๆกันอยู่ในห้อง Signal นะครับ แล้วก็ เทรดกันอยู่นะครับ แล้วก็ยัง ไม่สามารถได้จุด low ที่ชัดเจนนะครับนะแต่ก็เริ่มมีเค้ามีโครงละวันนี้ก็เอากราฟแนวทรง pattern หนึ่งนะครับที่เคยใช้ในช่วง ที่ลงจาก170,000นะก็เป็นกราฟWake Off หรือ Wyckoff นะครับนะผมชอบพูดว่า Wake Off บ่อยนะเพราะอ่านไม่เป็นนะที่จริงเขาเรียกว่า Wyckoff หรือเปล่า นะครับ นะ นี่อันนี้ก็เตรียมการบ้านมาหมดนะทั้ง AI ทั้งไอ้กราฟนะครับนะก็มันก็อธิบายได้ดีกว่าผมแหละนะครับนะแต่ว่า ในมุมมองของการจัดกราฟมันก็ต้องอยู่ที่คนทำไว้อยู่แล้วนะครับ ภาพรวมนะครับ สำหรับ Bitcoin เนี่ยในตอนนี้นะครับมันเป็นภาพรวมของ ทรงนะครับ ทรงของอะไรวะ Wyckoff นะครับ Extrusion อะไรไม่รู้สักอย่างนั่นแหละนะครับในนั้นนะครับนะซึ่งมันเกิดไอ้ตัวนี้มันเกิดเป็นสปริงนะครับ สปริงขึ้นไปนะครับแล้วก็ มันขึ้นไป test จุดที่เคยทุบมาที่ก่อนหน้านั้นผมมองเป็น UATD นะ แล้วก็ที่จริงเป็น UT นะครับ แล้วก็ BC จะอยู่แถวนี้นะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นทรงนี้แล้วไม่ลงไปต่อเนี่ยใช่มุมมองนี้แน่นอนนะครับนะที่ผมคาดการไว้ณตอนนี้นะ คิดว่านะครับอีกไม่ช้าไม่เร็วถ้ายังไม่หลุด 120,000 นะครับจะมีแรงซื้อพุ่งขึ้นไปนะครับซึ่งจุดสูงสุดจะเป็น 150,000 นะครับนะ 150,000 เพราะฉะนั้นเนี่ย ยังไม่ต่ำกว่า 100,000 แขนยังไม่ได้จับนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมยังไม่โฟกัส S นะครับนะ สำหรับมุมมองนะตอนนี้เราจะไปดูในเรื่องของการปิดเดือนเนี่ย การปิดเดือนอย่างที่บอกไปก็คือตอนนี้ยังอยู่สูงกว่า 120,000 นะครับไม่ต้องไปดูก็ได้เนาะนะครับถ้าสูงกว่า 120,421 นะครับทุกเดือนมันปิดต่ำกว่าไง ทุกเดือนมันปิดต่ำกว่า 100,000 อ๋อเดี๋ยวนะ ไม่ใช่เดือน ในวีคนะครับทุกเดือนมันปิดต่ำกว่านะครับแต่แค่เดือนนี้มันเหลือเวลาอีก10 ชั่วโมงเองนะครับนะทันหรือเปล่านะครับ 120,000 นะพยายามรีดมาเหลือเกินนะสาย short sell ก็รีดมาเหลือเกินเลยนะครับพยายามที่จะให้มันลงไปต่ำกว่า2แท่งหน้านะครับ นะก็มันจะได้ไม่ได้ก็เรื่องของมันนะเราก็ต้องลุ้นไปจนถึงวินาทีสุดท้ายนะ ถ้าเป็น Wyckoff นะครับตอนนี้ก็คือทะลุ ไอความต้านทานนะตอนนี้ ก็คือทะลุจุด 120,000 ขึ้นมา confirm นะ เหมือนกับ confirm ว่าทะลุขึ้นมาแล้วยืนได้นะจริงๆมันก็ยืนได้จริงๆนะครับนะอันนี้ก็ test ละนะครับ test line ละนะ test ไอแนวต้านไลน์แล้วก็คือยืนได้นะแล้วเหลือแค่พุ่งขึ้นแค่นั้นเอง นะครับอันนี้คือยืนไม่ได้นะครับนะลงมาทำสปริงขึ้นไป <coughs> นะจริงๆเป้านี้ก็อยู่เมื่อวานแล้วล่ะนะครับ คือผมก็วิเคราะห์ไว้ละเมื่อคืนงานเยอะด้วยไงนะครับแล้วก็ไม่ได้ อะไรมากนะเพราะว่ากราฟยังคงผันผวนก็ไม่ได้ทำคลิปมาฝากก็เป็นมุมมองของหน้างานอย่างเดียวนะอย่างเมื่อวานนะ เมื่อวานหรือตอนเช้านะ ตอนเช้าวันนี้นะครับนะเช้าวันนี้ 7:29 นะ ถ้าเมื่อวานมันต้อง31วันนี้31เช้าวันที่31เนาะ นะ 7 โมงนะ ซึ่งกราฟมันก็หลุด 150,000 ลงมานะครับ นะมาจะถึง 130,000 ซึ่ง 130,000 นี่ก็จะเป็นแนวรับแรกนะฟิโบฐาน 25% ก็จะมีแนวรับที่1ก็จะเป็น1375เนาะ140,000มันหลุดมาก่อนแล้วไงคือเปิดเช้ามาก็อยู่นี่ละเท่ากับว่าแนวรับแรกก็จะเป็น 130,700 ถ้าโดนต่อก็จะเป็นตามที่ 130,094 ปรากฏว่ามันน่าจะอยู่แถว 130,094 ใช่ไหมเนี่ย ผมบอก ในมุมมองห้องเทรดนะก็คือลองที่ 130,700 ก่อนถ้าโดน SL เนี่ยก็ต้องไปไล่ที่ 130,094 นะครับเพราะว่า 120,000 เนี่ยจริงๆมันมีโอกาสลงมาแตะนะถ้ามันลงมาแตะเนี่ย แล้วเลี้ยวกลับขึ้นเราก็รับไม้นี้นะครับเนี่ย ก็จะเป็นไม้130,094 ลองนะ ไล่ราคาลงเนาะอย่างเช่น Ethereum เนี่ยไล่ลองไม้แรกกันก่อนเพราะว่ามันอยู่แถวนี้อยู่เลย ในตอน 7 โมงเช้าก็ไล่กันที่ 2,500 2,500 ต้นๆนะแล้วก็ยังลงมาอยู่ถ้า BTC ลงลึกได้ ลงลึกอีกเป้าก็ลึกก็น่าจะหมายถึงเนี่ยไอ้ 120,000 ถึง 130,000 ต้นๆเนี่ย Ethereum เนี่ยมันก็ลงถึง 2472 นะครับซึ่งมันก็ลงมาถึง 2472 หรือเปล่า เนี่ย 2484 นะครับลงมาแค่ 2484 นะครับไม่ถึง 72 นะครับ นะส่วน BTC ลงมาแค่ 130,000 นะ 130,000 ซึ่งก็อยู่ใกล้เคียงการคาดการณ์นะ ส่วนโซก็ 155 ถึง 154 ในช่วงเช้าแต่ว่ามันโดนอยู่อีกไม้ก็ต้องไปตาม 152 ปรากฏว่าลงไปเท่าไหร่ 152 พอดีในตัวนี้ยังพอดีอยู่นะครับนะ152นะส่วน AVAX ก็อยู่ประมาณ 20 ต้นๆนะครับนะ ก็ ภาพรวมในวันนี้นะเดี๋ยวต้องมารอดูเนาะเดี๋ยวผมจะ วิเคราะห์ก่อนละกันนะครับ วิเคราะห์ก่อนแล้วกัน ไปที่ BTC นะครับ BTC นะ Wyckoff อยู่เลยนะครับ คือถ้ามุมมองผมนะณตอนนี้นะ Wyckoff มันจะต้องไม่กลับมาหลุด102,421นะครับ ไม่ต้องไม่มาหลุด ถ้าหลุดเนี่ย อย่างน้อยก็ต้องกลับขึ้นไปปิดได้ แล้วก็หนีขึ้นไปเลยนะ ไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่ใช่ทรงนี้นะครับ <coughs> แต่ถามว่าหลุดได้ไหมได้นิดหน่อยนะแต่ต้องกลับขึ้นได้ ต้องกลับไปปิดได้อย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าในมุมมองนะตอนนี้นะครับ ถ้ามันกลับไปแล้วเนี่ยแล้วทะลุ 107812 เนี่ย run ต่อแน่นอนนะ มันจะมีโอกาส run ขึ้นไปต่อนะครับ ทีนี้ ยังไงดีจำภาพตรงนี้ไว้นะครับนะผมจะไปเทียบให้กับ Ethereum ให้ดูนะครับนะ Ethereum ซึ่งผมก็โพสต์ไว้นะ เพื่อนๆสามารถไปติดตามได้ที่ Twitter ผมนะ Ethereum เนี่ย นะครับ นี่นะครับ ก็เป็น Wyckoff นะครับเป็น Wyckoff นะ Ethereum อยู่ตรงนี้ ส่วน BTC เพิ่งทำมาเมื่อกี้นะครับ เลยเอามาวิเคราะห์ให้เพื่อนๆดู นะครับ ก็ ดูตรงนี้นะ คือ Ethereum อ่ะมันอยู่แถวนี้อยู่ คือมันมากราฟเดียวกันเลยนะครับนะสำหรับ BTC นี่สรุปก่อนเลยก่อนไป Ethereum นะ ก็คือเป้าหมายก็คือถ้ากลับมาที่ 107812 จะมีโอกาสไป 150,000นะครับ นะ แต่สั้นๆเนี่ยถ้าลงสั้นก็ประมาณ 129,000นะครับ ภาพรวมนะ อันนี้ก็ จะเป็นมุมมองของการ ศึกษาเกี่ยวกับ Wyckoff นะ ซึ่งผมก็ไม่ได้มีประสบการณ์อะไรมากในการ ศึกษาเรื่อง pattern นะ ส่วนใหญ่ก็ Fibo ฐานนะครับ ก็คือมันหลุด 62% ขึ้นไปแล้ว แล้วมีการกลับมาหลุดคืนเนี่ย การกลับมาอย่างเงี้ย ถ้ากลับมาแล้วแล้วไม่สามารถเข้าฐาน 102,421 ได้เนี่ย ก็เท่ากับว่ามันมีโอกาสขึ้นมาหลุดตรงนี้อีกรอบหนึ่งทะลุแล้วกันขึ้นมาทะลุ 107,000 มันก็จะทำให้เป้า sell ที่ ยังมาไม่ถึงก็จะมีโอกาส sell นะครับนะก็คือรอ sell เป้ารอ sell อะไรประมาณนั้น ส่วน long ก็มองเป็นเป้า TP อย่างเงี้ยนะครับนะ ก็จะประมาณนั้น โอเคนะสำหรับภาพนี้เดี๋ยวไปดู Ethereum นะมันจะเหมือนกันมากเลย นะแค่รูปทรงมันคล้ายกันมากนะ นี่เลย นะคือ BTC เนี่ยอยู่แถวนี้แล้วนะครับเพื่อนๆอยู่แถวนี้แล้ว Ethereum อยู่นี่อยู่เลยนะครับนะดูนี่นะ BTC อยู่นี่แล้ว Ethereum อยู่นี่อยู่เลยนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันน่าจะมาทรงเดียวกันนะผมว่าแค่ BTC มันไปก่อนชาวบ้านเขาอะถูกต้องไหม นะครับงั้นก็แสดงว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเนี่ย Ethereum มันก็บินแล้วดิมันก็ต้องรอดูว่ามันจะบินหรือเปล่านะครับเพราะว่าหนึ่งเลยนะมันหลุดไอ้มุมมองของ คลิปเมื่อวานนะครับ ผมมองเป็น cup and handle ใช่ไหม handle อยู่นี่ใช่ไหมนะครับพอ handle อยู่นี่เนี่ยนะครับแล้วมุมมองก็ยังมองเป็นอะไรวะ ไอ้ rising wedge นะ wedge work อะไรก็ไม่รู้นะไปหมดเลยนะ เดี๋ยวขอขยายอีกนิดนึงมันยังเป็น wedge อยู่หรือเปล่าความจริงมันก็เป็นนะ มันเป็น wedge แบบ wedge แถลงมาเรื่อยๆอ่ะนะแถขึ้นไปเรื่อยๆแล้วกันนะ เนี่ย มันก็เป็นอย่างเงี้ย แล้วเราก็จะไปเอาแน่นอนกับเส้นเทรนไม่ได้ เส้นเทรนมันเป็นเส้นมหาหมอดูนะครับ เนี่ยมันก็ wedge อยู่อย่างเงี้ยนะ wedge ต่ำลงมาเรื่อยๆจากข้างบนเนี่ยนะ แต่ว่าตรงนี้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 นะครับ มันมีแถวนี้ support อยู่นะครับ นี่ 12.5% support อยู่เป็นแรงซื้อ Fibo นะซึ่ง จุดอ่อนของ pattern เนี้ยนะแม้แต่กระทั่ง AI เนี่ยมันวิเคราะห์ว่าให้ไป stop loss ที่ต่ำกว่า 2282 แต่ผมไม่เอาขนาดนั้นนะคือบางครั้งเราไปตาม AI เนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันจะไม่มานะ อย่าบอกว่านี่ stop loss AI แม่งโคตรแม่นยำเลย 2282 เนี่ยรอดแน่นอนมันรอดก็โชคดีไปแต่ถ้ามันไม่รอดนี่ตายเลยอย่างเดียวนะเพราะว่ามันเยอะมากนะ400ลงมา200อะนะ มันก็กว้างเกินไปนะครับถ้าสายยิงก็ไม่เอาขนาดนั้นหรอกนะครับนะ stop loss นิดเดียวนะ15-20 จุด ถ้าตัดก็หาใหม่นะครับ เล่นง่ายๆนะครับทีนี้ เอาง่ายๆมันเข้าฐาน 37.5% ที่ 2282 ถ้าไม่ผิดทรงอ่ะถ้าไม่ใช่ Wyckoff ไม่ต้องหลุดลงมานะมันจะต้องหลุดลงมาผิดทางไปเลยนะครับแต่ถ้ายังเป็น Wyckoff มันจะไม่หลุด 2282 นะเพราะเข้าฐาน sideway ใหญ่มาละ มันจะ sideway ใหญ่ไหนนะครับ sideway ใหญ่ก็เนี่ยโซนเก็บของนั้นนะเราจะเห็นเลยว่าไอโซนที่มีการขายเนี่ยเขาเรียกว่ามีการเก็บของนะครับนะโซนเก็บของอันนี้ก็โซนเก็บของ มันเก็บของใน sideway ระดับใหญ่ๆนะครับการเก็บของใน sideway ระดับใหญ่ๆนะครับนี่ อันนี้ก็เก็บอันนี้เก็บดอยหรือเปล่านะครับ มันเป็นมุมมองของการเก็บของนะเพราะฉะนั้นเป้ามันต้องสูงกว่า 4,000 อยู่แล้วนะครับ นะ ภาพรวมนะตอนนี้ก็คืออยู่ในโซน 2282 ถึง 3,800 นะครับเพราะฉะนั้นฐานนี้ก็จุดซื้อที่ได้เปรียบก็จะเป็น 2,472 2,662 2,853 ถ้าทะลุ 3 เป้านี้แล้วลองไม่ได้เปรียบแล้วนะคือ 3,000 กว่า 3,200 3,400 นี้เริ่มจะไม่ได้เปรียบแล้ว นะครับลองจะได้เปรียบก็แถว 2,472 2662 2853 เราก็ stop loss ลุยไปนะครับนะถ้ามันไปอย่างกับ BTC อย่างเงี้ยเนี่ย นะมัน sideway อยู่แถวนี้สักพักหนึ่งเนี่ยนะแล้วมันก็ไปเลยนะครับนะอันนี้ก็เป็น sideway up นะครับนะส่วนอันนี้เป็น ก็ sideway up เหมือนกันนะครับ ตรงกันอยู่นะครับพอไปได้ ต้องไหมพอไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยEthereum ก็น่าสนใจนะครับ ก็จะประมาณนั้นนะครับ เป้าหมายนะก็ ทำ new high ก่อนดับแรก 4,500 ไม่ high มั้ง test new high แล้วกัน นะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้มันไม่สูงกว่า BTC นะผมว่าเป็นหมื่นได้ว่ะกาวเกินไปไหม นะครับ ไม่น่าได้ถ้าได้ก็ดีแต่ถ้าไม่ได้ก็แล้วไปแต่อย่าลืมนะ ถ้าสมมุติว่าอันนี้อยู่ในชุดใหญ่ แรงซื้อ1521เนี่ยเกิดการซื้อเยอะมากนะครับ1521โซน700มาไม่ถึงใช่ไหม1521เนี่ยโซนเนี้ยเกิดแนวรับซื้อกันเยอะมากนะครับ2282นี่คือปวดทั้งชุดนะครับนี่ และถ้าสมมุติว่า กลุ่ม นี้ คือมันอยู่ในโซนรองใหญ่อันนี้คือฐานใหญ่นะครับฐานใหญ่ที่มีแรงซื้อที่ 1521 3,000 4,500 ถ้ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มเก็บของแล้ว new high อยู่ที่ไหน new high ก็อยู่ที่นี่ จุดขายนะครับ นะ new high จะอยู่ตรงนี้เลย 7,600 9,100 10,000นะใน altcoin season เลย ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนะครับก็ต้องกาวขนาดนั้นเลยเหรอ กาวโหดร้ายเกินไปหรือเปล่านะครับวางกาวกันเกิดขึ้นแล้วนะครับวางกาวมีการวางกาวเกิดขึ้นนะสำหรับ Ethereum นะ Wyckoff นะครับนะก็ฝากด้วยนะก็เป็นมุมมองการศึกษานะซึ่งคลิปนี้นะพูดมา2-3 เหรียญก็จะไม่มีคำว่าแนะนำนะครับซึ่งพูดจบแล้วก็บอกว่าเป็นการศึกษาอย่างเดียวนะครับนะเพราะฉะนั้นนี่ตัวใครตัวมันนะครับ ทีนี้มาที่โซนะมาที่โซบ้างนะครับ โซเนี่ยก็เป็นเทคนิคมุมมองของ Wyckoff อยู่ดีนะครับแต่จะเป็น Wyckoff อะไรนะผม ไม่ได้อ่านมานะของโซนี่ปิดไปนะนี่ก็จะเป็นมุมมองเวลาทำกราฟเสร็จผมก็จะเอามาโยนในเนี้ยนะเพื่อให้มันวิเคราะห์ให้ถูกต้องแล้วเราจะได้เอามาเขาเรียกว่า เอามาพูดให้มันถูกหลักถูกเกณฑ์นะแต่ก็ไม่เคยเอามาพูดหมดสักทีนะอันนี้ก็จะเป็นอะไรวะเนี่ยไอ้นี้ก็จะเป็น BTC ใช่ไหมเนี่ย BTC ผมว่ามาเช็คว่าเป็น Wyckoff หรือเปล่านะครับนะ เนี่ย BTC นะ BTC เนี่ยใช่นะครับเป็นแนวทางของ Wyckoff ไอ้ มันอ่านว่า method ไม่รู้ว่าอ่านภาษาอังกฤษไม่เป็นนะครับโครงสร้าง Wyckoff นะครับ Acceleration นะครับ นะก็คือมาตามสัญญาณทั้งหมดเลยนะครับนะเนี่ย นะครับได้อย่างครบถ้วนเลยนะ สำหรับ BTC นะตอนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามุมมอง BTC เนี่ยเป็น Wyckoff แบบครบถ้วนนะครับ ทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นตามนี้ Ethereum ก็ไม่ต้องไปอะไรกับมันมากเดี๋ยวมันตามกันไปนะครับนะเนี่ยสรุปชัดๆนะครับนะใช่ Wyckoff Solution นะครับมีการตีจุดสำคัญนะอันนี้ก็คือผมเนี่ยแหละตีไว้นะมีการคาดการณ์ว่า breakout ตาม TP ระยะกลางระยะ ใช้ Fibo Extension ประเมินจุดกำไรนะครับเนาะก็เอาแค่เป็นมุมมองถามแค่นี้แหละมันไม่ได้ถามอะไรเยอะแยะหรอก นะครับ ส่วน Ethereum ไม่ได้ใส่มาไว้ ทีนี้เมื่อกี้พูดถึง Ethereum ไปแล้วมันรอบนี้มาถึง SOL บ้างนะครับ SOL ก็อยู่ในมุมมองของ Wyckoff นะเอา Wyckoff มาทั้งดุนเลยนะครับ ก็จะเพี้ยนๆหน่อยเลย นะครับ ก็จะเพี้ยนๆหน่อยนะแต่ ไอตัวเนี้ย นะ SOL เนี่ยมันจะแตกต่างจาก Wyckoff 2ตัวเมื่อกี้ นะครับ แต่มันก็ใกล้เคียงกันนะ ใกล้เคียงกันอยู่นะ UT อยู่แถวนี้นะครับนะสปริงนะครับ หรือจุดต่ำสุดเนี่ยนะครับที่ 92 เนี่ย ตอนนี้อยู่มุมมองของไอ เทง triangle เขาอ่านว่าอย่างนี้หรือเปล่านะครับ แล้วอยู่ในจุดต่ำนะ ถ้าไม่ wick ออกไปนะ คือถ้าไม่หลุด 150 เอาง่ายๆ ไม่หลุด 150 เมื่อคืนก็ว่าไม่หลุด 155 ไอโซมันเหลือเกินนะครับ ต้องบอกว่ามันกัดเกินไปนะ ก็ถ้ามันเป็น wick อย่างเงี้ยนะครับนะเป็น triangle เนี่ย จุดเนี้ยถ้ามันไม่หลุดเนี่ย มันก็ไม่ควรจะหลุดแหละ 12 12.1 0.2125 เป็นฐานนะครับ ฐานแนวรับยิ่งมาไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับ เนี่ยถือว่าถึงไม่ถึงนะ แล้วถ้ากลับ 162 ค่อยเข้านี่ยังได้นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมุมมองในภาพรวมผมเนี่ยนะครับ ถ้ามันกลับมาที่ 162 มันน่าจะปลอดภัยกว่าป่ะ นะแล้วถ้ามันหลุดลงไปอีกอะทำไงนะถ้ามันกลับมา 162 ได้แสดงว่ามันกลับกันแล้วถูกต้องไหมแต่ตอนนี้มันยังไม่กลับไง นะครับอาจจะลงมาที่ 150 อีกรอบก็ได้นะครับ นะ ประมาณนี้นะแล้วก็ wick บนเนี่ยก็น่าจะประมาณ 190 ขึ้นไปอ่ะผมว่า น่าจะประมาณนี้190 ขึ้นไป นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะไปรอ wick บนก็ไม่ไหวถูกต้องไหมต้องอ้าปากแล้วมันอ้าปากขนาดนี้แล้วเนี่ย นะครับสำหรับไอโซนะ ก็ต้องรอลุ้นแหละนะ196 ขึ้นไปนะครับ ถึงจะมีโอกาสที่จะขึ้นไปยืนเหนือนะ208นะครับน่าจะเป็นมุมมองนี้ นะ มันจะยังไงเนี่ย ผมว่ามันน่าจะมองใช้เป็นมุมมองเนี้ยนะ มุมมองเนี้ยเพราะว่ากราฟมันไม่เหมือนกับ Wyckoff ตัวอื่นเลย นะครับ มันอาจจะเป็นมุมมองของ ขึ้นตรงดิ่งถ้ามันไปถ้า Ethereum จะไป 7-8 พันกาวถึงหมื่นเงี้ย ไอตัวนี้มันก็อาจจะสูงกว่า300ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้น300ก็จะเป็นจุดเบรกนะจุดเบรกไอ้ เขาเรียกว่าต้านทานนะ เขาเรียกว่าอะไร resistance หรือเปล่านะครับมันก็จะทะลุแบบนี้แล้วย่อมา test อย่างนี้แล้วขึ้นไปอย่างเงี้ยนะต้องไหมมันก็อาจจะเป็นมุมมองนี้ก็ได้นะครับสำหรับโซนี่ก็กาวกันเกินคาดเลยนะครับ เนี่ย ก็โน่นเลยว่า600อย่างเงี้ยนะครับเราก็ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นมุมมองนี้หรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้นะแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มุมมองภาพรวมมันก็ใกล้เคียงกันนะครับมันก็ใกล้เคียงกันกับ Ethereum นะครับ มันมีเทรนหรือเปล่ามันมี downtrend หรือเปล่า มันก็เป็น downtrend นะครับเนี่ย downtrend แล้ว break downtrend ขึ้นมาได้ จุด break downtrend ก็แถว120กว่านะครับแล้วมี retest retest อะไรอ่ะ retest AR นะครับเอ้ย retest PSY retest เสร็จตอนนี้ retest PSY อันนี้ retest AR นะครับ เนาะก็ลุยๆกันต่อไปนะสำหรับโซเนาะนะครับอีกเหรียญหนึ่งนะครับก็จะเป็นเหรียญที่ยังอยู่ในหน้ามุมมองของไอ้ Wyckoff นะครับ Wyckoff หรือ Wyckoff นะชอบเรียกว่า Wyckoff Wyckoff ตัวนี้นะครับมันก็จะเพี้ยนจากตัวเมื่อกี้ขึ้นใหม่นะนี่ก็ UATD นะ UT แล้วก็ มันอาจจะสูงกว่านี้ก็ได้นะครับ สำหรับไอ OP อ่ะนะ OP นี่อยู่ในจุดสปริงเลยนะครับนะ ก็คือต่ำสุดๆแล้วหรือเปล่า มันฐานฟิโบมันก็สุดแล้วเนี่ยถ้ามันมีมากกว่านี้แสดงว่าเหรียญเนี่ยมันอาจจะโตมาจาก ก้นบึ้งอะไรสักอย่างหนึ่งที่ลึกกว่านี้ใช่ไหมนะครับ ที่ลึกกว่านี้เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ตัวนี้นะครับยังไม่ break downtrend เลยนะครับซึ่งต่างจาก SOL กับ Ethereum ที่เขา break downtrend มาแล้วและต่างจาก BTC ที่เขาขึ้นมาอยู่ บนคานได้แล้วถูกต้องไหมพ้นน้ำแล้วอย่างเงี้ยแต่อันนี้มันยังเป็นบัวไม่พ้นน้ำอยู่เลยนะครับ นี่นะครับมันยังเป็นบัวไม่พ้นน้ำอยู่เลยอยู่ในน้ำเลย นะครับ ประมาณนี้นะครับผมวางกราฟให้ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ OP นะ ตอนนี้ก็คือลึกสุดๆเราก็ stop loss ไม่ได้ยากเลยยิ่งมันลึกสุดๆอย่างเงี้ยเราก็ stop loss นะครับ stop loss สู้นะครับสำหรับ OP เนี่ย Wyckoff ตัวนี้นะครับอยู่ในแถวโซนต่ำกว่า support line ด้วยซ้ำนะครับ SC เนี่ยถ้ามันทะลุได้นะผมว่าทะลุอีกรอบนึงอาจจะสูงกว่า SC นะก็อาจจะขึ้นไปยืนแถว1ดอลนะครับแล้วก็ลงมา test ST ตรงเนี้ย test ST ตรงเนี้ยนะครับซึ่ง มันพยายามอยู่นะครับ นะตอนนี้ 0.6 นะครับถ้าขึ้นมา1ดอลแล้ว test ST เนี่ยก็จะมีโอกาสนะครับ ก็จะมีโอกาสไปตัวนี้ก็ถือว่าขึ้นสูงนะครับนะไอ AR อยู่แถวนี้นะครับก็จะมีโอกาสมาจอดอยู่แถว3ดอลแล้วอีกรอบนึงก็ไปจอดแถว6ดอลอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับสำหรับ OP เนาะ โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอัปเดตสั้นๆนะเพราะว่า กราฟมุมมองนะครับมันอยู่ในมุมมองที่เราจะโฟกัส long อยู่เพราะว่า BTC ยังไม่หลุด 100,000 แต่ว่าในมุมมองภาพรวมในทุกๆวันนี้นะครับก็ภาพรวมผมก็สั้นๆง่ายๆถ้ามันหลุดก็ผิดทรงแค่ตรงนี้ละ นะครับคือมันจะตามลำดับไปนะเพราะว่าจุดหลุดผิดทรงเราก็มีป้องกันอยู่เสมอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย 120,000 เท่านั้นนะครับนะที่จะต้องเอาอยู่ไปได้นะครับสำหรับภาพรวมในวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ